มาพี่น้องมากินนำกัน
Turn them out.
ยายนาลีบ่มีแนวห่อข่อยสิเอากระเป๋านี่ล่ะข่อยห่อ
Mm-hmm.
กินให้ผู้เจ้าเห็นบ่
I know that
กินกับหยัง เห็นบ่เห็นอาหารข่อยบ่บ่เห็น เห็นน้อยเดียว ซ้ำเลย
ก็อย่างนี้
นี่ <laughs> FC เห็นนำพี่น้องเห็นบ่คักดอกมันเพราะว่ามันต่ำ ต้องสูง พี่น้องบอกว่าอีหยังดอกเนี่ยว่าซั่น จำเป็นเนาะมันจำเป็นมันจำเป็น
เพื่อจะได้กินเขากินเมื่อ
โอ้ย เออเนี่ย เฮ้ย ซั่วสิได้กินพี่น้องข้อยอยากให้พวกเจ้าเห็นอาหารข้อยเนี่ย มาจ้ามามามากินนำกันพี่น้องเนี่ย โอ้ยเส้น ผัดเส้นพะนะน้องปัวว่าแซ่บว่าซั่นข้อยบ่รู้กันซิมเบิ่งก่อนมามามากินนำกันพี่น้อง FC จ้า แซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า บ่แซ่บดอก <laughs> น้องปัวมันมักจั่งซี้แม่บ่มักแม่มักอาหารตำปลาแดกตำบักถั่วพู้น เอาเลย
กินกับซ่อนยังไงแล้วเนี่ยกินกับซ่อมกินกับ
กินกับหยังก็กิน
แม่ตัดเอา
เส้นยาวเหยียดอยู่
อืม
เฟียดใส่ตากูซะ แต่เบิ่งแล้วน้องปัวมันสิติดใจพี่น้องสิชวนข่อยมาเถอะบัดนี้ มันสิชวนข่อยมาแต่นี่ล่ะ อันไหนร้านไหนมันแซ่บมันถูกใจมันมาโลด เอาชิปมาให้แน่น่ะ ออกมาเลย ยกมาเลย มันสิเหี่ยใส่พื้นจ้ะ
ไม่ดอก
เป็นเฟรนช์ฟรายพร้อม มันใส่ซอสหลายพี่น้อง มันเป็นอัน ซอสบ้านเฮานั่นล่ะซอสไทยนั่น ซีอิ๊วดำไหม ใครว่า ซีอิ๊วฝรั่ง
เนี่ย
ลูกมึงจังใดเนาะเนี่ย อือ บ่ อ่ะกินซอยกัน
กินเลย <laughs> เอาไว้นั่นละก่อน
เอาคำหนึ่ง
คือว่าจังสั้น มันว่ามีหมองไว้ละโอ้คำถึงไงคำหนึ่งกินไปก่อนเลย No, drop it, John. Oh, you don't want it? Okay.
มันว่าคำใหญ่ว่าซั่น
Don't drop it. Don't drop it. อืม
ข้อยบ่เคยกินหน่อไม้ต้มตำบักหุ่งเนาะอันมันข้อยกินจั่งซี้ อาหารฝรั่งนั่น
ได้อืม
บาดเนาะ โต๊ะข้างๆคือแตกหลายอะ อาหารมันออกสองรอบมันทันได้อิ่มอยู่ <laughs> มันจีบกันที่ใดบ่ บ้านนี้มากินอาหารจานเดียวพี่น้อง บ่แซ่บดอกข้อยกินไปซื่อๆ อันนี้กุ้งทอด พอก็ซิม ซิมให้หมู่เจ้าเบิ่ง ไอ้ ครีม เปรี้ยวฮะ
ไม่ใช่บีบบักน้ำไทยสิ
หม้อเขาเอิ้นอิหยังเนี่ย มินิต ยูนิต มินิต
ไม่อย่างที่สุดอ่ะ
อันนี้กุ้งชุบแป้งทอด ผัดอันนี้กับกุ้ง ต้องบอกมันสั่งแต่กุ้งให้ข้อย
กินกุ้งไม่ประโยชน์
มันได้ประโยชน์หยังสมองกูตู้หมดเหรอ
กินแค่ไหนนะจะเป็นเก้า อืมที่บ้านกับไก่ ช้อปปิ้งมากับไก่
เออโดนๆกินเทื่อนึงดอกไก่ก็เลยแม่บ่ได้กินดุ มีแต่สูเลยกินดุ เว้าเรื่องกินไก่ มึงเงินกินได้ซุมื้อซุมื้อมันไปร้านกินมัน เอามากินบ้านมันบ่มีเวลากินข้าวอยู่ร้านอาหาร ตื่นขึ้นมาก็เห็นกระดูกไก่เต็มถังขยะอยู่ กินได้กินนี่ไก่บาร์บีคิวไหมพี่น้องกระดูกน้อยๆมา กินซุมื้อทุกคืน มันอยู่ในร้านบ่มีเวลากินเด้บ่มีเวลาเบรกมันยุ่ง มันก็เลยมากินบ้าน เฟรนช์ฟรายดอกพี่น้องน่ะ
What is this?
น้องปอนสิกินหมดบ่เฟรนช์ฟรายมัน ของแม่หมดอยู่เด้กูยานเพิ่นจะด่าฟ้าวกิน ยันแล้วเครียด คันเมียกินบ่หมดหน้าบูด หมดอันแล้วหมดแล้วอันนึงของข่อยอะ เป็นตะแกรงจ้ะพี่น้องเป็นไฟก็ได้ มึงดู เบิ่งตะแกรงเป็นไฟบานนี้ ผัดเส้นอันนั้นไหม เส้นเหลือง ผัดเส้นเหลืองใส่กุ้งซื่อๆแต่ว่าเขาบ่กินดอกกุ้งมันกอดกิน พริกหยวกก็ใส่น้อยหน่อยเขามักกินพริกหยวก อาหารจานเดียวนี่แหละก็ว่า ให้ใส่ส้อม ใส่ส้อมนี่บ่ถนัดมือเด้ ก็ใส่มือใครอยู่ ผัวข้อยกินอย่างบ่ปากบ่ติ่งเลย ถูกใจฮะ ร้านโปรดเพิ่นน่ะ
เอาไปคลุกไว้กับซอสมันสิแซ่บ
ร้านโปรดเพิ่น
อืมกินไปแต่แซ่บก็มื้อนั้นนั่นน่ะ
ไม่ชีวิตชีวามันเป็นร้านน่ะ จักติดใจอาหารหรือจักติดใจเด็กเสิร์ฟนะวะ ให้มานั่งกินคนเดียวบ่มานั่งอายพะนะ งดหลาย ยายดีว่าเอ้าเจ้าคือบ่ไปนั่งกินผู้เดียวโลด บ่ ข้อยบ่มีหมู่ว่าซั่นว่า บ้านเจ้าของแท้ๆเนาะ อายผู้ใด มีเงินซื้อกินซุอย่างพี่น้อง มื้อนี้สิหมดอยู่ดอกเพราะว่าบ่ทันเครื่องท้องอยู่ หมดอยู่มื้อนี้
เบิดมื้อเนาะกินข้าว4 โมงแลง
ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้กินอิหยังในมื้อเช้า กินอัน ขนมปังไปแผ่นหนึ่งอยู่ ส่ำนั้นล่ะ อาหารลิง บัดนี้มากินอาหารหมาบัดนี้ ข้อยบ่มักจักเทื่อเดะนี่เฟรนช์ฟราย ซุมคนไทยมันคือกินได้กินดีแท้อันซุมวัยรุ่นไปขึ้นห้างกินเฟรนช์ฟรายพู้นแหมโอ๊ย จั่งใดมันก็บ่แซ่บคือข้าวเราดอกว่ะ ข้าวเราแซ่บกว่า เดี๋ยววันเกิดยายลีนี่ยายลีสิมารีวิวให้เบิ่งว่าสิกินอิหยัง
อืมไม่น่าโดน นั่งกินขนมเนี่ยเลือกไปก่อนละ ปลาต้องโกแซ่บเนาะ
อืม
หอม
แป้งมันนุ่ม เหี่ยหน้าเหี่ยหลังอยู่ อย่าว่ากินคือ อย่าว่ากินคือไอ้สุมปุสุมปุยมันบ่แม่นพี่น้องมันบ้านนี้มันกินอาหารจานเดียวจั่งซี้ล่ะ กินผสมกันเลย กินเป็นตาเจ็บท้องคือหยังอะ มันหยังบ่เจ็บดอก แฮ่งเป็นไอ้บุฟเฟต์ฮะ แฮ่งเป็นบุฟเฟต์แฮ่งอั่น10อย่างใส่จานเดียวกันพู้นน่ะ เจ้า อืม นี่ล่ะพี่น้อง ยายนาลีก็มารีวิวให้เบิ่ง ว่ากินอิหยัง
อืมเอาเพิ่มไฟคุกก็สิแซ่บ
เอ้าก็ไอเดียแม่เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายยายนาลีก็มารีวิว อาหารให้เบิ่ง ผัดเส้น มันบ่มีอิหยังดอกมีแต่ซีอิ๊วกับน้ำตาลเท่านั้นล่ะ เฮ็ดบ่แซ่บดอกกินซื่อๆ เสียดายเงิน15 ยูโร คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ยายลีร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่1นะจ๊ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของยายในเรื่อยๆเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย